ก็ตั้งแต่มีเรื่องกับตำรวจ ผมก็โยนแม่ก็ไม่มีที่ในสังคม จะทำอะไรก็ผิด ผมเลยเข้าหาพระอานนท์ แล้วนี่จะบวชนานไหมเนี่ยตลอดชีวิตครับ เห็นอยู่ไปนานๆเขาก็มีอภัยโทษให้ผมมาบวชเขาไม่ได้เป็น หยอกหยอกล้อเล่น
นิมนต์ค่ะหลวงพี่ อ้าวหลวงพี่แจ๊ค พอดีว่านาคีมาใส่บาตรนะคะ เจอก็ดีเลยค่ะ จะบอกว่าหวยที่หลวงพี่ให้สูงๆเนี่ย นาคีถูกนะคะได้ตั้งสามสิบล้าน นอกจากจะถูกหวยยังได้ผัวใหม่ด้วย หลวงพี่นี่ตัวเงินตัวทองจริงๆเลยนะคะ
เปลี่ยนเป็นผู้นำโชคนำลาภดีกว่า
ผู้นำโชคนำลาภค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่แบบนี้ไม่กลัวหายเหมือนคนอื่นเขาหรอ
อุ๊ยไม่หายแล้วค่ะ แพ็คเป็นอย่างดีเลียเช้าเลียเย็นเลยล่ะค่ะ
เมียทำไมละโยม
จะได้ตรวจ ดี เอ็น เอ ได้ไงคะ
รอบคอบ
พี่วิทย์คะ ขออวดผัวหน่อยนะคะ
แม่พระนนท์
นี่ใช่พลอานนท์ป่ะครับ
ผมวิทย์ครับ ดูจากการตะเบ้แล้ว